อุณหภูมิอยู่ที่ สิบจุดสาม นะครับ จากเดิมอุณหภูมิอยู่ที่ แปด องศานะครับ ขยับมาแค่ สอง องศาแค่นั้นเองนะครับผม สวัสดีครับ ผมบอย BORN TO BEER นะครับผม วันนี้ผมมีไอเทมที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับช่องของเรามากๆเลยครับ นั่นก็คือนี่นะครับ เป็นเหยือกเบียร์วุ้นนะครับผม หน้าตามันอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเก็บความเย็นของเครื่องดื่มให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นได้นะครับผม ตัวนี้ผมไปเจอใน Lazada นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ดูรีวิวการใช้งานแล้วเห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่ามัน work นะครับ ผมก็เลยซื้อมาทดลองใช้งานให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ไปนะครับ เป็นกระบอกเก็บความเย็นของ Orca Rocket นะครับ ราคาก็พอๆกันนะครับ การใช้งานก็คล้ายๆกัน ตัวนี้เก็บความเย็นด้วยระบบสูญญากาศนะครับคล้ายๆกับแก้วเยติที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับผม วัสดุที่ใช้ก็เป็นโลหะนะครับ ส่วนข้อจำกัดของมันก็คือมันจะสามารถใช้ได้เฉพาะเครื่องดื่มขวดเล็กแล้วก็กระป๋องเล็กเท่านั้นนะครับผม ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆบางคนนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเก็บความเย็นด้วยการบุโฟมนะครับผม ข้างในก็จะบุด้วยโฟมนะครับ แล้วก็จะมีฝาปิด ฝาปิดก็เป็นแบบนี้ปิดลงไปแล้วก็ล็อกได้นะครับผม วัสดุที่ใช้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งเหยือกนี้สามารถใช้งานได้กับเครื่องดื่มขวดใหญ่นะครับผม ก็อาจจะถูกใจเพื่อนๆหลายคนนะผมว่า โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองใช้งาน สอง ตัวนี้เปรียบเทียบกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องดื่ม สาม ขวดนะครับ ซึ่งเอาออกมาจากตู้เย็นตู้เดียวกันนะครับผม แช่ไว้ที่อุณหภูมิเดียวกันนะครับ จากนั้นก็จะเอาเครื่องดื่มอันนึงเอาไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็อีก สอง ขวดจะเอาใส่ลงไปในอุปกรณ์ สอง ตัวนี้นะครับผม แล้วผมก็จะวัดอุณหภูมิไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเวลาผ่านไปอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตัวนี้อุณหภูมิของเครื่องดื่มอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสนะครับผม ตัวนี้ก็ประมาณ แปด เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ แปดจุดห้า แปดจุดหก นะครับ เราก็จะประมาณว่าเครื่องดื่มทั้งสามขวดอุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ แปด องศาแล้วกันนะครับ เป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันเนาะ จะได้คิดง่ายๆ หลังจากผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิของขวดที่อยู่ข้างนอกจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับผม ก็จะเห็นข้างล่างมีน้ำนะครับ เปียกนะครับน้ำพวกนี้ออกมาจากขวดนี้นะครับ ไม่ใช่ขวดนี้นะ เดี๋ยวมาดูที่ขวด Orca Rocket มั่งนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบจุดสาม นะครับ จากเดิมอุณหภูมิอยู่ที่ แปด องศานะครับ ขยับมาแค่ สอง องศาแค่นั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่เหยือกเบียร์วุ้นกันบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าเก็บได้ดีเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ ก็จากเดิม แปด องศาขึ้นมาที่ สิบจุดห้า ก็ขยับมาประมาณ สอง องศากว่าๆนะครับ นี่นะครับ โอเค สรุปนะครับจากผลการทดลองก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ทั้งสองตัวเนี่ยสามารถเก็บความเย็นได้ดีพอๆกันเลยนะครับภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิเปลี่ยนไปแค่ประมาณสององศาแค่นั้นเองนะครับส่วนขวดที่อยู่ด้านนอกนะครับอุณหภูมิเปลี่ยนไปถึงสิบสององศานะครับก็มีความแตกต่างกันมากพอสมควรเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ผมได้มาจาก Shopee นะครับและตัวนี้ผมได้มาจาก Lazada นะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับหรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook One to Beer นะครับผมมีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ